กูได้ไรเนอร์แล้วนะ
อะไรไรเนอร์นำมาทำไมไม่รู้จัก
ไม่ดีใจกูเลยนะได้ไรเนอร์แล้ว เออดีมาก
ที่ผมบัฟนะ รอ ตีสองเข้ามาเลยจ้าจะบัฟ
เขาชื่อร้อยเอ็ด
User joined your channel.
บิงมีบิงรู้จักบิงเหรอ ไอ้ใครมียันนี้มันยันลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ เออกูมีสาม buff มี buff ไม่มี
ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์มีสิบเก้าใบ
กดสิบห้าเดี๋ยวทำไมเรา
สองเข้ามาครับจะบัฟ ที่สองบัฟแล้วครับ
ไม่มีอะไรจะบอก ออฟฟิศใส่เกงในสีขาวเมื่อกี้เห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเองเหรอ
เอ็นเป็นคนแต่เมื่อไหร่วะ
ไอ้มันเห็นเอง
เอ็นอยากอยู่ใน
โอ้ดินมา
ปาร์ตี้เดียวกับมนเหรอ
พี่ยิวไปไหน
นี่ก็ปกติมองมองแต่ตัวผู้ชายซะอีก
เออเราก็มองมองสองหน่อย
User joined your channel.
นะคะที่ให้โอกาส
โอกาส
เฮ้ยอาบอล
ใครถือหัวที่สองครับ
ผมครับ
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวโทษโทษโทษมาแล้วมาแล้วเฮ้ยโดด
พี่ยิวทำไมถึงมาสาย
หลุด
อ๋อพี่เอาหัวตี้ไปน่ะ
เดี๋ยวอย่า on air ดิแกล้งตายเหรอ
ตายแล้ว
พายุ
ตีไปแล้ว
หงมาหงมาร่วมอันติล่มอยู่ตรงผม โอ้โห จะจับหงโดนพายุ
มองเห็นคนเยอะเกินไปโทษทีครับ
มาไม่ทันกัน มันดันออกมาก่อน
ตายแล้ว เกือบ
เราสู้ขึ้นทางชัน เก็บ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 
รวบ
ปีที่หลุดเข้ามา
รวบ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 
แต่ละแต่ละ
มันสับสวิปเบรแต่ว่าพุ่งมาข้างหลังเลยอ่ะ ครับผม
โตไม่อยู่ที่เหรอ
ถอยก่อนเอ็ม
รวบเลย โดดเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เตะไปแล้ว
ไหวไหว เฮ้ยแข็ง
สามนาทีเอ้ยได้เด็ด
สองนาที
แต่ละแต่ละเข้ามา
ตายทีละตัว
อ้าวค้าง
หลุด
เกมเด้งเลย
หลุด
เอาเป็นเกมเด้งเฉยเลย
อ่าผมว่าติดกลางวงมาแล้วข้างหลังอ่ะ
อยู่ดีๆคุณปิงก็ยืนนิ่ง
เกมเด้งหายไปเลย
ที่เลือดสองหมื่นแล้ววะ
เต๋า เต๋าพี่เต๋า
สองหมื่นหกนี่นะ
ลวงพร้อมจะเต๋า
มีบัฟอีกเยอะ อ๋อ
ธงหนึ่งมันธงเด้งเลือดนี่จะเต๋าธงฮิวครับ
อือหือกุลสตรี
ดันได้แล้วดันได้แล้วดันได้แล้ว
เห็นแม็กเลือดแม่งสองหมื่นหกตกใจเลยสัส
ใครอ่ะ
สามหรือเปล่า
ไอ้เข้าเปล่าคิววูฟ สองหมื่นหก
แฟนแล้วแฟนไปอ้วกก่อนนะ
หัวคิววูฟเหรอ
เมื่อกี้เห็นเห็นอยู่ ไม่รู้บ๊อบอะไรมั่งอ่ะ
ใช่
เยสมันธงเบอร์เซิร์กเหรอ
เดอะฟัว
เปิดเบอร์เซิร์กใช่ป่ะ
สองออกมา
เดอะฟัวที่มันเป็นบวกมันก็ถึงนะพี่ อันที่มันเป็นบวกกับแก๊สเดอะฟัวมันก็ถึงสองที่ผมบอกกับสองหมื่นกว่า ว่าน่าจะถง ใช่
บอสเกิดแล้วนะครับ
แต่
แล้วแต่
เดี๋ยวผมดึงไว้ให้ผมอยู่ตรงนั้นกับพี่เปา
ตันไม่ขึ้น
อยู่แค่สองคน
ตีสองไปก็ได้
เปาได้ของปะ
ยัง
สายล่างสายยังเห็น
เต๋าเต๋า
อิเมจินได้ของอิเมจินได้ของ
ได้จิตปีศาจอ่ะ รีบเก็บสัตว์ไอ้สัตว์ลืมดูของ
สัตว์ได้อีกตัวนึง บอสบอสบอสตายแล้วพี่บอสข้างบนอ่ะเขาจะผ่านอ่ะ
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
อ่าสายแดงราชาเหลือตรงกลางพี่เหลือลิง
มันมันกลับหมดแล้วมันกลับหมดแล้ว
เอาวนทางซอยข้างหลังเข้ากลางไปเอา
ไปยืมมาพี่
ได้นะ
เราตีเรามา
มันกลับไปแล้วเนี่ยมันถอยหมดแล้ว
ก็มานี่
เราก็ไม่ต้องทิ้งเขาหรอกไป
ต้องไปโดดลงนู้น
โม่บอสเท่าไหร่
หกแสน ห้าแสนแปด
พวก จี ทู วิ่งมาทางเล็กนะฮะ ทางเล็กเข้าบอสกลาง
ข้างหลังดีกว่า
ห้าแสนห้า
User entered your channel.
บอสให้เรื่อยๆนะ
ตรงเข้าทางปกติได้ครับไม่มีแล้วมันถอยไปเอาบอสตัวตรงกลางหมดแล้ว
ห้าแสนสาม
จุดที่พวกผมอยู่อะเยอะ
โดดโดดโดดหน้าผาโดดหน้าผา
ห้าแสน
โดดหน้าผาโดดหน้าผา
สี่แสนแปด
สี่แสนหก
สี่แสนหก สี่แสนสี่
มาถึงแล้วใช่ปะ
สี่แสน
ตีบอสไม่ได้รวบ
สามแสนแปด เร็วขึ้นสามแสนห้า แสนสี่ สามแสนสองสามแสนหนึ่งสามแสน
คนไป
สองแสนแปด สองแสนห้า
พี่ปิดปิดปิดได้ไหมพี่
สองแสนครับ
เลยไหมพี่ไหม
ข้างหน้าข้างหน้าจะเต๋าข้างหน้าเราเลย
แสนหกแสนห้าสี่แสนสามแสนสองแสนหนึ่งแสน ห้าหมื่น
ถึงแล้วถึงแล้ว
เยอะเต็มเลย
หนึ่งหมื่น
ได้
ได้
ได้ได้
ตึงตึงไว้
อุ้ยเยอะ
เหมือนกันนิ่งเลยครับ
ฟอนไงครับ
อู้ตาย
ฟอนอุ้ยตายตายตาย
เที่ยวเวฟเมื่อกี้ ผมว่าของน่าจะได้หมดเพราะว่าของหายจากพื้นหมดแล้ว
เฮ้ยคุยยังอยู่นี่
เข้า
พวกเราคงไม่ใช่คนคน
คิวคุยยังอยู่คิวคุยยังอยู่มาคาซาใต้
อันชุบข้างหลัง
ไม่ไหวไม่ไหวตรงนั้น damage เยอะ
ชุบหน่อยข้างหลังอ่ะ
ไป
เหมือนยี่สิบห้าวิตรงนั้น
ยืนอยู่ตรงพื้นโมโม่อะนอนอยู่
แต่ skill มีคนเจ็บไปแล้ว
วันเดอร์เลอร์เก็บ
เตเตล่าเนี่ยเหรอ
เอ๊ะแต่มาก
Thank you แดน
ผม
คิวไอ้นี่ขับเข้ามาชุบ
อุ้ยบิด
โอ้ยตรงนี้โหวิญญาณ
สตีล่าชุบหลวงพี่ด้วย
เยอะ
บดชุบหน่อยตะบดตะบดชุบหน่อย
ไหนโอดินชุบปุ้ยแล้วกัน
อ่าชุบปุ้ยก่อนแล้วให้ปุ้ยชุบเรา
กิ้งเลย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 
ปุ้ยชุบเราต่อด้วย
ช่วยคอยแน่
ครูดาว
ไปชุบเพื่อนกูก่อนเพื่อนเพื่อน
Thank you ค่ะ มีใครไปช่วยคนแก่ไหม
มากขอบคุณมากไปต่อ
เซ็งนอนทำไม
ชุบคนแก่ฮะ
เด็กบอกเด็กหน้ามืดเล็กน้อย
ยูโอ้โหพายุหิมะ
เฮียไม่เห็น มันบังเสาเนี่ย เวอร์จินบอยตายแล้วเวอร์จินบอยตายแล้ว
ลงมาเลยครับลงมาเลย
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
ลงเลยลงเลยลงเลย
อะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
สั่งจะไม่รู้ตำแหน่ง
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เก็บข้างหน้าเฟี้ยว สวย
ใครกิวเราใครมีอันติไอ้นี่ยูฮิมะมั่งอยากรู้ว่ามันโดนหมู่ทั้งหมดเลยใช่ไหมที่อยู่ใกล้ตัว
คือเราไม่น่ามีอ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือหนึ่งตัวหลงหลงป่าซ้ายมือหลงป่า
ก็อยากรู้ถ้ามันหมู่ทั้งหมดก็อยากอยากใช้เหมือนกัน
ซ้ายมือหลงป่า
หมด รถ
อ้าวไปไหนไม่ได้เด็กหรอก ซ้ายมือหลงป่า
สู้ฮะ อย่าช้าอย่าช้า เงียบกิ๊บ
ที่ผมไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ ได้เห็นจิตปีศาจไม่เห็นมีใครเก็บเลยวะ
บอกเลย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 
เก็บมัน
วันนี้กวนเราพลาดเพราะ มันดันมาก่อนแล้วเรารวมไม่ทัน เออต้องเข้าไปเลย
ดันเราออกมาไงให้ห่างบอส
แดนข้างบนปะ
อะไร วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ได้
มีคนกำลังวาร์ป พายุพายุ
มีกิจกรรมอะไรอีกปะ
รถประคา
หมดแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้ก็ลิงหลงอ่ะ
อยากไปลิงหลงแล้วไม่น่าเบื่อ
เรียกกิจกรรม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันฟาร์มได้จุดเดียวพี่โคตรเซ็งตรงนี้แหละ
Hey, wake up.
ตื่นเขาอาหารเลยจุดอื่นเขาอะ ฝั่งเขาฟาร์มได้ห้าหกจุด คาบอสข้างในเสร็จเดี๋ยวผมไปนี่นะลงนี่ต่อนะสามห้าใครจะลงก็ตามมา
ข้างล่างโดน
ล่างโดนเข้าหลัง
เฮ้ยล่างโดนครับล่างโดนปิด เดี๋ยวลง